Round of ครับ And of course, ladies and gentlemen, please join me.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crazy Dial นะครับ วันนี้เป็นเทปนอกสถานที่นะครับ เนื่องในโอกาสพิเศษของ พี เอ็ม ที The Hour Glass ฉลองครบรอบ สิบห้า ปี วันนี้เราจะได้ชมแฟชั่นโชว์พิเศษ นาฬิกา Limited Edition พิเศษ แล้วก็ประวัติความยิ่งใหญ่ของ พี เอ็ม ที ผมเลยแอบมาคนเดียว ทิ้งคู่หูไว้ที่บ้านนะครับ ไม่ต้องชวนเขามาเพราะว่าเดี๋ยวเขามาแย่งซีน ก็เดี๋ยวเราไปดูไปด้วยกันครับไปนิวมาเถอะ
ซึ่งวันนี้เลยครับเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมเฉลิมฉลองไปด้วยกันกับการเดินทางในครั้งนี้ ซึ่งเส้นทางจะเป็นอย่างไรตลอด สิบห้า ปีนะครับมีคลิปวิดีโอแอนิเมชันให้ได้รับชมกับ พี เอ็ม ที The Hourglass ครับเชิญรับชมครับ ไปพบกันเลยครับ นี่คือคอลเลกชันสุดพิเศษจาก Hublot Girard Perregaux Ulysse Nardin และ เอ็ม บี เอ็น เอฟ ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับ Round of ครับ And of course, ladies and gentlemen, please join me.
สวัสดีครับ คุณโน้ตครับ
สวัสดีครับคุณต้นครับ
ครับ ผมจาก Crazy Dial นะครับ วันนี้ก็แสดงความยินดีกับคุณโน้ตด้วยนะครับ ที่ พี เอ็ม ที เดินทางมา สิบห้า ปีแล้ว ก็วันนี้งานยอดเยี่ยมมาก ๆ มีทั้งแฟชั่น มีทั้งนาฬิกา Limited Edition ที่ทาง พี เอ็ม ที ได้ร่วมกับ partner อยากให้ wrap up ให้แฟน ๆ รายการ Crazy Dial ได้รู้จักกับนาฬิกาที่เป็น Limited แล้วก็ พี เอ็ม ที มากขึ้นด้วยครับ
ครบรอบ สิบห้า ปีทั้งทีเราก็นำเสนอนาฬิกาคอลเลกชันพิเศษจากแบรนด์ partner ห้า แบรนด์ของเราไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Hublot Ulysse Nardin Girard Perregaux เอ็ม บี เอ็น เอฟ แล้วก็ Urwerk นะครับ
มีแต่แบรนด์ใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ครับ แบรนด์เหล่านี้ก็เป็นแบรนด์ที่ร่วมเดินทางมา สิบห้า ปีกับ พี เอ็ม ที The Hourglass เช่นเดียวกัน
สุดยอดมาก ๆ เลยครับ
นะครับ อย่าง Girard Perregaux เนี่ยเราก็นำรุ่น iconic ของแบรนด์คือรุ่น Laureato พร้อมกับหน้าปัดสีเขียวในตัวเรือน Rose Gold มา
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้นะครับ
สวยมาก ๆ เลยตัวนี้
และ Ulysse Nardin ก็เป็นครั้งแรกของแบรนด์เลยนะครับที่
ครับ
นำตัวเรือนและกลไกของ Freak ที่เปรียบเสมือนนวัตกรรมหลักของแบรนด์เนี่ยมาร่วมบนหน้าปัดที่ทำด้วย enamel ซึ่งเป็นครั้งแรกเป็นการที่รวบรวมเรื่องของนวัตกรรมกับ
โอ้
traditional watchmaking ไว้ในตัวเอง
ครับ โอ้ เยี่ยมเลย
นะครับ แล้วก็ เอ็ม บี เอ็น เอฟ นะครับด้านนู้นนะครับ
ครับ
เราก็จะเห็นถึงตัว
ตัวนู้น
Flying T ซึ่งเป็น iconic เช่นเดียวกันของเอ็ม
อืม
บี เอ็น เอฟ หน้าปัดทำด้วย Clou de Rubis ซึ่งก็เหมือนกับเป็นทับทิมชนิดที่พิเศษหาได้เพียงเหมืองในทันซาเนียเท่านั้น
โอ้โห
นะครับ ก็เรียกว่าเป็นเรือนที่พิเศษจริงๆแล้ว U-Work เนี่ยเราทำเป็น สาม รุ่นนะครับ
ครับ
base บน ยู อาร์ หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งเป็นทับทิม sapphire แล้วก็ Emerald วันนี้ไม่ได้มามาโชว์นะครับนาฬิกาน่าจะมาถึงอาทิตย์หน้า
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเป็น piece unique ทั้ง สาม เรือน
สุดยอดเลย
นะครับ และเรือนสุดท้าย Hublot นะครับก็ทำจากตัวเรือน
โบครับ
Spirit of Big Bang นะครับ
ครับ
ในกลไกก็จะเป็น tourbillon เราจะเห็นว่าตัวลายเป็น camouflage นะครับ
ครับ
ก็เป็นรุ่นที่ถือถือว่าเป็น iconic แล้วก็ popular มากสำหรับ Hublot
ใช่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 เลย Spirit of Big Bang นี่แบบสุดๆของ Hublot แล้วตอนนี้ยังไงก็ทางผมแล้วก็
ครับ
Crazy Dial นะครับ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับ พี เอ็ม ที นะครับ ที่เดินทางมา สิบห้า ปี แล้วก็เป็นที่หนึ่งในนักสะสมนาฬิกาในไทย ก็ขอบคุณคุณโน้ตด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณต้นครับ
แนะนำให้ผมดูนิดนึง อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ด้านนี้นะครับจะเป็น Interactive Touch Screen นะครับที่แสดงถึงแบรนด์ต่างๆ
ครับ ครับผม
ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีนะครับที่ พี เอ็ม ที The Hourglass เป็น partner ด้วยนะครับ
อ๋อ
จะมีมากกว่า
ครับ
ยี่สิบ แบรนด์นะครับ ทั้งแบรนด์ขนาดกลางไปจนถึงแบรนด์ขนาดใหญ่ครับรวมถึงแบรนด์
ครับ
artisanal ต่างๆด้วยครับผม นาฬิกาแบรนด์ต่างๆเนี่ยครับจะมีกระจายไปสู่ สิบห้า สาขาบูติกทั้งในไทยและเวียดนามครับ
แบรนด์ข้างบนนะครับ คือแบรนด์ยอดนิยมอยู่แล้ว ที่เรารู้จักกันดีคือ Rolex Patek Hublot นะครับ Tudor พี เอ็ม ที ยังมีอีกหลาย ๆ แบรนด์ที่น่าสนใจ บางแบรนด์เนี่ย Urwerk เนี่ยเคยเจอแล้วนะครับ แต่แบรนด์นี้เรียกว่าอะไรนะครับ
เดอบัทุนครับ
De Bethune โอ้โห
ครับ
ตัวนี้ยังไม่เคยเห็นตัวจริงกันเลยนะครับ Grand Seiko ไอ ดับเบิลยู ซี อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ที่ในไทยคุ้นเคยอยู่แล้ว มีแบรนด์กับนาฬิกาตัวไหนน่าสนใจไหมครับ แนะนำผมหน่อย
ได้ครับ อย่าง เอ พี June นะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่มีอายุมา สามสิบสี่ ปีครับ
ครับ
สำหรับวงการนาฬิกานะครับ ถือว่ายังอายุไม่ได้เยอะครับนาฬิกา
ครับ
เอ พี June ไม่ได้เป็นการผลิตนาฬิกาอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นการผลิตและประดิษฐ์นาฬิกาไปด้วย บางครั้งนะครับ
อืม
ฟองโซพอจูนเนี่ยจะนำหลักของวิทยาศาสตร์เข้ามาร่วมกับการทำนาฬิกาครับ
ครับ
ทำให้นาฬิกาเนี่ยได้รับความสนใจเป็นอย่างมากครับ ผลิตออกมาได้จำนวนน้อย
น้อยมาก <laughs> แทบจะหาในช็อปไม่เจอเลย
ค่อนข้างน้อย ครับ ครับ จริงๆ พี เอ็ม ที The Hourglass นะครับ มีแบรนด์ เอ พี June เป็น display อยู่นะครับ อยู่ที่สยามพารากอนครับ
โอ้
ถ้าเป็น เอ พี June นะครับ ก็จะมีน้อง Watch Specialist ครับ ที่เชี่ยวชาญสามารถให้ข้อมูลเฉพาะด้านได้ครับผม
โอ้ ครับผม section นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติของ พี เอ็ม ที ใช่ไหมครับ มันมีไฮไลท์อะไรยังไงบ้างครับ
ใช่ คือคุณนรันธรรมวรานุคุปแล้วก็คุณไมเคิลเทนะครับทั้งสองท่านเนี่ยได้มีโอกาสพบกันโดยบังเอิญนะครับ
ครับ
ในโต๊ะอาหารในงานบาเซลเมื่อปี
อ่า
สองพันเจ็ด ครับทั้งสองท่านเนี้ยพูดคุยถูกคอกันมากๆ
ครับ
เนื่องจากว่ามี passion แล้วก็มีความหลงใหลในนาฬิกาเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ก็เลยแบบคุยกันอย่างถูกคอ จนมาถึงปี สองพันแปด นะครับ
ครับ
สองผู้บริหารของเรานะครับ ก็ ได้ต้องการที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมในการสะสมนาฬิกานะครับแล้วก็มองเห็นถึงโอกาสในการขยายธุรกิจนาฬิกาในประเทศไทยครับ
อืม ครับ
ก็เลยตกลงการทำธุรกิจแล้วก็จอยเวนเจอร์กันในปีนี้นะครับ จนกลายมาเป็น พีเอ็ม
อ๋อ
ที The Hourglass ในปัจจุบันนี้ครับผม
โอ้ครับ
สวัสดีค่ะเกี่ยวกับ Boutique Network นะคะ
สวัสดีครับ ครับ
ก็จะเป็นพวก multi-brand แล้วก็ mono brand ค่ะ ที่มีทั้งหมด สิบห้า สาขาในประเทศไทย แล้วก็ต่างประเทศก็คือที่เวียดนามของเราค่ะ ไปดูตั้งแต่ที่Bangkok ก่อน อันนี้เรา
ได้เลย
เราจะตั้งอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Central Embassy EmQuartier Gaysorn Village ไอคอนสยาม แล้วก็สยามพารากอนนะคะ อันนี้ไอคอนสยาม ไอคอนสยามเคยไปหรือยังคะ
เคยไปห้างแต่ยังไม่เคยเข้าไปเลยครับ
ร้านสวยมาก อืมอยู่ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ ตรงชั้นแอล
โอ้
จี โซนฝั่ง Luxury ถ้าในส่วนของ Patek Philippe อะค่ะ จะเปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เลย
ครับ
อันนี้ก็คือจะให้กลิ่นอายอารยธรรมเกี่ยวกับริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ด้วยความที่ใช่ด้วยความที่ร้านเราอะลิงก์กับตรงตัวแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยค่ะ
มีประวัติด้วย
ถือว่าเป็นบูติกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะสำหรับ Patek Philippe Boutique ที่ไอคอนสยาม พารากอนนี้ก็เปิดตัวมาถือว่าเป็นบูติกแรก ๆ เหมือนกันตั้งแต่บริษัทก่อตั้งค่ะ
ครับ
ถ้าเดินไปที่ห้างจะเจอช็อป
เลย
Patek Philippe ก่อน
ใช
แล้วก็ถัดมาจะเป็นพวก
่
multi-brand ค่ะ คือ Hublot Boutique ที่พารากอนเนี้ยค่ะ ถือว่ายอดขายติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกเลยนะคะ อันนี้
ที่พารากอน
ใช่ค่ะ ภายในปีนี้ค่ะจะขยายเพิ่มอีกอีก ห้า สาขา รวมไปทั้งหมดที่เวียดนามจะมีเป็น สิบ
<chuckles> แล้วที่ไทยอะครับ
ที่ไทยตอนนี้มี สิบ ค่ะ คือตอนนี้ทั้งหมดอะมี
โอ้โฮ
สิบห้า แห่งที่เป็น mono แล้วก็ multi-brand ไทย
อะฮะ
สิบ เวียดนาม ห้า
อา
แล้วก็ปีนี้จะขยายที่เวียดนามเพิ่มอีก ห้าสิบสิบ
ยี่สิบสาขา
ใช่ค่ะ
ยินดีกับ พี เอ็ม ที ด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ